เอาละหาโตแล้วอย่างเงี้ย
สัมมาสัมพุทธัสสะ
พี่คิวผมมีค้อนสองอันค้อนเออเติร์ด
ดูกว่า
ค้อนที่ฆ่าจากบอสมันคือค้อนอะไรวะ
นะ
คอน
คอนเป็นไงคอนส้มๆอ่ะ
ไม่ใช่จะเป็นค้อนขาวดำ
แม่กล่องส้มมากล่องใหญ่ๆอ่ะลองดูได้อะไร
คอนขาวดำเหรอ
เออ
เก็บไว้คอนอะไร
กูได้ต้องสองอันเนี่ย
ไม่มีขายนะเว้ยมันเอาไว้แบบ ใน
มันดีเหรอวะ
ดี
มันไม่มีขายด้วยคอนนั้น
แต่มันทุบผีกว่าจะตาย
แอร์พอร์ตอะแอร์พอร์ต มันของแร กล่องมันบอสแรแอร์พอร์ตอะ
กลับมาทุบเติก
มีคนดัน
มาครับผม เติร์ด
นะ
ไอ้แบงค์หน้าตาเป็นยังไงวะไอ้แบงค์อะ
ไปแบงค์ไหน
ไอ้เด็กอะ
ไม่รู้
อ๋อวันศุกร์ดิ อ๋อ ได้ ทำไมเดี๋ยวนี้มันไม่เห็นเข้ามาในห้องท้องหรอวะ
มันเกลียดพี่คิว
ไม่เกลียดหรอกมันไม่กล้าเกลียดพี่เลยมันทำพี่ทุกวันเลยสัตว์
บอกจริงๆที่เดียว
เออเย็ดทีบอกนะ
<laughs>
ตาเล่นนี่เด็กนี่ฮะ
เออคิวสายเหลืองจ้าบ
สายพี่สายฟ้าเราเปลี่ยนแล้ว
พี่คิวเล่นมุกทีนี่เงียบต้องพอ
พี่เจมา
พี่ชวนมาเองแหละ อีดอกเกมอ่ะ ชื่อเกมกากไอ้เหี้ย เล่นทองก็ที่
เซิร์ฟอะไร คิว
กำลังเข้าเรื่องหลุด
เซิร์ฟแปดอีโก้
โอเคโค นี่มันร้ายกาจจึงนักนะครับ
<laughs>
T O D แต่ตลกซะแล้วมึงอ่ะ O D 2547
เว็บโซนเนี่ยนะโอ้นี่ไงเจอละ
ไอเตอร์
ไอ้เหี้ยเว็บโซนนี่กูเข้ามาถูกป่าวะถ้า เว็บโซน official เซิร์ฟหนึ่งใช่ไหม
อืม
โอเคครับ เซิร์ฟเก่าผมเซิร์ฟโซนมีไว้แลกของเนี่ย
มั่ว
เอาจริง
ละ
โอ้
skill เต็มหนึ่งตัวตัวละคร30ตัวเลย สงสัยใครโป สงสัยใครโปกด report เลย โดนแบนแน่นอนเอ้ยหาจริงเหรอ พอทีเทสเสร็จจะมีโปรอีกวะ
นี่เดี๋ยว แต่นั่นโกงอยู่
นี่ทำไมอ่ะ
แต่นั่น
แล้วเข้า อีโคเข้าเลย มาช่วยเติร์ด
นมอยู่
ตอนเข้า
โอ้
ได้เลยเดี๋ยวพี่เอาทนายไปแจกเลยกูให้ฟรี
เหี้ยปลาขี้ขวาขี้
ป๋าเลย กูจะเติมเงินให้คนอื่นเขาพันเลยเว้ยคนอื่นเขาไม่รับเว้ยคนโง่อะ
เฮ้ย
ใครช่างโง่ยังหนัก
ใครเล่นหน้าไม้วะเนี่ย
กูไม่ได้เล่น
อีโคธโนเข้ามาแล้ว เยี่ยเกมก็หมายพังดูรู้แหละรู้หลวงข้าพา
พังเรื่องของมึงเนี่ยแซด
เจ๊ เข้ามาเฉย มาเอาดื้อๆเลยเนี่ย แต่เจ๊อย่าเจ๊ เอาตรงนั้น เอ้ยเห็นเจ๊ละเห็นเจ๊ละอยู่ข้างบนสุดเลย จะปาอะไรกูเนี่ย เออ
เฮ้ยโอ้โห
ฮะ
เอาตัวตาย
อะไร official เซิร์ฟไหนนะสแปดนะ
แปด
ครับ ผมเอาสแนนมาลงเนี่ย
เข้ามา พี่ก็ลงเหมือนกันว่ะ
กูเอากระบอกหนึ่งพี่คิวเอามากี่กระบอก
4 6กระบอก ใจปั้มมั้งกูว่า
พี่คิวลามกว่ะ
ใครวะล่ะ
แต่ปั๊มเนี่ย
กูว่า
ฮะ
กูปั้มมาหลายคนแล้ว ผู้หญิงอ่ะ
ผมนี่แหละกำลังยืนนิ่งๆอยู่ใช่ไหม เราก็ไม่ได้ยินเสียงเขาอีกเลย
กูเดินมาหากูดิเดินไปไหนอ่ะ
ผมเดินมาอยู่นี่
ไปหาเติร์ดดีกว่าไปหาเติร์ด เฮ้ยโดนยิงโดนยิง สไลด์ยิง
ไม่ใช่ผมแล้วกันละ
แล้ว
เดี๋ยวผมมาขอบแมปก่อนนะ
เออยิงกูว่ามันยิงอยู่
นี่เลยนะ
โอ้โห
<laughs>